ท่านผู้มีเกียรติที่ก็ ขอรับท่านครับอยากจะฟังเรื่องราวต่อนะครับทุกคนสงสัยต้องรอปีหน้านะครับแต่ว่าตอนนี้ท่านรถถังจิตเมืองนนท์มารออยู่แล้วนะครับ นอกจากจะมีขนมหวานที่เป็นสปอนเซอร์หลักของเรานะครับจากบ้านมหามัดนะครับสวยงามเดียวครับซื้อกลับบ้านนะยังมี ไม่ได้อันนี้ของผมฮะ <laughs> ยังมีเนื้อสเต๊ะนะครับฝากไปอุดหนุนร้านเนื้อสเต๊ะของศิษย์เก่าอันนี้เนื้อสเต๊ะนี่มาจากศิษย์เก่าโรงเรียนมิฟตาฮุลอุลูมบินิยานะครับร่วมไม้ร่วมมือกันบริจาคคนคนละเล็กละน้อยนะครับมา ร่วมกันออกร้านให้กับโรงเรียนมิฟตาฮุลอุลูมบินิยาบ้านดอนนะครับเอาละครับเรื่องกระเช้านะมันมีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับในช่วงนี้ครับก่อนที่เราจะจบการ talk ในปีนี้นะครับ Talk and Chat นะครับ ปอนอ Story Part and Present Season ทู ในปีนี้นะครับก็คงจะต้องจบด้วยกลอนที่เราไปพบในห้องน้ำของท่านอีสาลูกของสี่นะครับ ลูกเอ๋ยลูกกุญแจ แม่ห้อยไว้ มีสองใบ ห้อยไว้ ให้จับไข จะให้ไข ถึงอายัน ไม่เป็นไร จงจำไว้มิฟตาห์มีค่าเอ่ยขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ติดตามรับชมทั้งที่อยู่ในห้องประชุมและที่อยู่ทางบ้านครับสำหรับวันนี้ทีมงานทุกท่านก็ต้องขออำลาทุกท่านไว้เพียงแค่นี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์แต่อย่าเพิ่งลงนะครับขอเรียนเชิญท่านอาจีตอเฮดจรัสเกรียงไกรท่านอุปนายกมอบของที่ระลึกให้กับทีมงานทั้งห้าท่านครับเรียนเชิญครับท่านอาจีตอเฮดครับ มีมี บรรยากาศของการมอบของที่ระลึกนะครับโดยท่านอุปนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนมิฟตาฮุลอุลูมวิทยาครับท่าน อาจีตอเฮดนะครับ จัดเกรียงไกรครับท่านเป็นอุปนายกของ สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนมิฟตาฮุลอุลูมวิทยาบ้านดอนนะครับ อีกสักครู่หนึ่งครับก็คงจะได้พบกับท่านรถทางจิตเมืองนนท์นะครับอีกสักครู่เดียวนะครับ โอเคครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ถ่ายรูปหมู่หน่อยอ่าถ่ายรูปหมู่หน่อยถ่ายรูปหมู่หน่อยครับ
และนะครับ ขอบคุณยังท่านอิหม่ามวันชัย สละกูดิงนะครับขอบคุณท่านอุปนายกสมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนมิฟตาห์นะครับท่านฮะยีตอเฮรจรัสเกรียงไกรนะครับรองประธานจัดงาน แล้วก็ในส่วนของทีมชุดของสมาคมศิษย์เก่านะครับ ที่ได้ร่วมในส่วนของ Talk and Chat นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Story Past and Present นะครับ เด็กปอเนาะใครต๊าสกว่ากันนะครับซีซั่นสอง ที่ท่านทั้งหลายได้รับฟังไปเมื่อ สักครู่ที่ผ่านมานะครับ เป็นสีสันเป็นบรรยากาศ เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับที่ เด็กปอเนาะนะครับของเราเรียนมิฟตาห์นะครับได้มี story ได้มีเรื่องราวต่างๆหลากหลายประเด็นนะครับ น้องผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมงานรวมใจสู่ มิฟตาห์นะครับเรา